เตอ ไก่ต่อจะจะตายพี่น้องมันหอนเอานะ เอาเฮาทงกับพายน้ำตีงไม่ได้นะปาเตอ เฮาก็ไม่ได้ไข่เบิ่ง <laughs> เจอมันจะตายเลย เตอ มันเอา จนมันไม่มีแห้งหยัด ปลาเตอเนี่ยเฮามีไข่เบิ่งจะตายเลย น้อยเลย นี่แกงปลาใส่มาโบก ตัวง่ายๆเลย ได้ยินเสียงยางออกมาแล้วจักไม่เมียนเป็นประจัก เสียงสอดๆออกมา เอาการทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสักคนสักคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองแฟนเอ็ดอีกคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้เดินทางขึ้นป่านะ ขึ้นป่า พูละ จุดหมายปลายทางคือ แถวเก่าพูละ ไปคงไปสองคนครับ น้องชายน้องชายแต่น้องชายไปก่อนแล้วเราขี่รถจักรไปนำหลังพี่น้อง น้องชายแก้เครื่องไปก่อนก็แต่เช้าพุ่นละพอดีเพิ่นออกไปก็แต่ตีสี่เพราะว่ายันแดดฮ้อนก็เลยเพิ่นไปก่อน เอาทาให้มันแจ้งแล้วก็ ขี่รถจักรไปนำหลังพี่น้อง เพิ่นแก้เคิงไปก่อนนะ ไปเดี๋ยวเดินทางไปนำกันมานี่ แดดกำลังฮ้อนเลยช่วงนี้ ไปเพื่อจะฮอดแล้วพี่น้อง ยางรถโหกลับมาอีกกลับไปจอดติดรถอีก ไปเป็นยางไหมเลยนะแม่น ไปจอด ซอขนาดมันนี้โอ้เดินทางมานี่ เมื่อกี้ ก้อนก้อนหน้ายางชอดกับกระบิ้ว กระบิ้วน็อตมันเหค้างอย่างเงี้ยแล้วมันเฮ็ดเธอมัน บ่ดูดน้ำมัน เออติดบ่ได้ ขี่ไปดีๆดับเลย ติดบ่ได้แปลงแปลงอยู่หันนี่หึงเติบแล้วก็ ขี่ไป เคยจะฮอดแล้ว เคยจะฮอดบ้านเกษตรนะ ยางโหย เย็บเล็ก เย็บเล็กตะปูแปด เล็กตะปูซิปนี่แม่นตะปูแปดตะปูใหญ่นะ จอดกลับขึ้นมาจอดอยู่บ้านนี้ มาเป็นอย่างในไม่ กูเสียเวลาขนาดเลยเดินทางวันนี้นะ ยังมีฮอดชิเลยอยู่พี่น้องเลย อันนี้ก็ หากเป็นอย่างในแล้วนะ เดี๋ยวเดินทางไปทำกัน จากชินแนวเลยละ ตอนนี้ฮะก็เดินทางมาฮอดเซนี่นะ เดี๋ยวพักล้างหน้าล้างตาก่อนพี่น้องฮอตนะ ไก่ต่อก็ จุดนี้นอกละ เหมย ป้าแต่ไม้ขวางโหยนั่นน่าจะเป็นไม้ มีไม้ตะเคียนกับไม้ไม้ไม้ย่างนะ ย่างนาน ตาเตอ ไก่ต่ออยู่จะตายพี่น้องมันหอนเอานะ เอาทงกับผ้ายน้ำตีงไม่ได้นะป้าเตอ เอาก็ไม่ได้ไข่เบิ่ง <laughs> เจอมันจะตายเลย เตอ มันเอา จนมันไม่มีแห้งหยัด ปลาเตอเนี่ยเฮามีไข่เบิ่งจะตายเลย โอ้ ปลาเตอ เนี่ยมีไข่เบิ่งสิบ่แห้ง จนมันมีลูกเลย มันเหมยนะ ปลาเตอ เฮาไม่ได้เบิ่งเลยชื่อถงไว้ หากก็มีแห้งมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย รอดไปนะ เดี๋ยวเราจะอุ้มเอาบัดนี้ จะซื้อถงอีกถือว่าตายเลยนะไก่ มันเมยนะแดดมันหอนเอาเลยนะ ไปเดินทางต่อบัดนี้ เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ตัวเฮ้ยสิฮอด จนบ่ายสองนะ สิบสี่โมงพอดีจากได้ฮอดปีนะ พักอยู่นี่นะแถวนี้แหละ พักอยู่โซน น้องชายพอดีมาฮอดก่อน เบิ่งหน้าตามันจะดำหมดเนาะ <laughs> ยืนก็งอยงอย เกือบตาย อากาศร้อนพระเฮากระเป๋าเฮาถง ถงกระพาย มันตีงไม่ได้นะ ก็เลยระดับมืออื่นก็เลยมันจังขันนะ หาบอนโคอูปะแถวนี้แหละ มาหอดแล้วก็โดบกาแฟก่อนได้พี่น้องจังไปหาลัดเบิ่งหมูลงกินน้ำแถวนี้แหละนะ มาสวย มาค้ำโพดหอดค้ำโพด ก็ได้หอดตะเวนไหนได้โอกาสคักเลย มันหอนในนี้นะ อันนี้เขาชอบเขาไปหอดนี่ไม่รู้จะว่ามันสิลงหรือยังยังไม่จัก ตำมาโทไปก่อนมานี่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ไปไปบ่อนน้ำค่ำพอละไปบ่อนมันมีน้ำพอละ ลองไปฝึกเบิ่งบางทีใกล้ควาใกล้ป่าลงนะ พอได้แนวกินแรงพี่น้องเพราะว่ามาฮอดก็ ค้ำเติบเลย ยังไม่ได้หาอยู่หากินไปเลย ตอนนี้เวลาอยู่เลยสามโมงสามสามโมงยังนะพี่น้องเคยยอดสามโมงละ เดี๋ยวเราเอาอูไปผูก แขวนคือวังน้ำเลย ไปติดตามรับชมนำกันได้ในตอนแรงว่าสิมานอยู่บนเนี่ย การหาอยู่หากินขึ้นมากับน้องชายสองคนมัน <coughs> แต่ทีมงานน่าจะขึ้นมาหลังนะจากมือใดยังไม่จักนะ เอาเลยขึ้นมาก่อน มะนี่นี่ครับมันเป็นอยู่สูงในบ้างกินได้ อันนี้มันอยู่ต่ำเลยจักมะยังนะเอากับบ่จักซื้อมัน แต่ว่าบ้างหากินได้ มันจะเอาเหลืองๆ เป็นตะกินอยู่เป็นตะหวานนี่เบิ่งทรง ดกขนาด โอ้ มาว่าด่านกะ ให้มันโกกสูงแล้วมันมีแนวมากัดกินเรื่อง มาว่าไง บ้างบ้างมากินมานี่ ว่าไง โอ้กระเหาะพี่น้อง กระเหาะนะ กระเหาะมันก็ลงมากินน้ำกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นภู ภูอูเสือกกนี่นะ กระเหาะนะกระเหาะมันกินมาไหม กัดเก็บเก็บ เดี๋ยวจะขึ้นกกนี่แหละ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสูงตึก ป่านี่ลายขนาดพี่น้องเอ้ย บนยุบอยู่ เดี๋ยวพูอูก่อน ฮ้อนขนาด เสียงยาวหมดละ มัดยาก ยามนี้นะสั่งต่อแมงอันนี้แมงมันตอมหน้าตอมตานะ แมงไม้นะ เราขึ้นมาสูงตั้งแต่พี่น้อย มันก็ในตอนเราจะพกอูนะมันมีเสียงยางออกมา ถ้าจะเป็นไก่นะแต่ว่ามันออกไปแล้วตอนนี้ มันจะลงมากินน้ำนี่แหละ เราขึ้นมานี่ก็ถือว่า ระดับสิบเมตรนะความสูง เสียดายแต่ว่าเอามาคำโบด เอามาน่าจะมาจากประมาณบ่ายโมง ถ้าบ่ายโมงนี่โอเคเลย นกกระโดกก็ลงนะนกกระโดกเขียวนะ มันลงกินน้ำเลยพี่น้อง งอยจะปอดอยู่ ฮ้อนขนาดพี่น้อง ได้ยินเสียงยางออกมาแล้วจักไม่เมียนเป็นผู้จักเลย เสียงสอดๆออกมาเลย ฮ้อนขนาด จักแม่นยังเสียงยางออกมาก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เสียงแซดแซดอยู่เลยเสียงยางมัน เป็นไก่หรือเป็นนกยังไม่จักนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เป็นนกคอเป็นอะไรนกคอ คู่หนึ่งนะ สองตัวมันลงมากินน้ำ คนกระจายเลยพี่น้องเอ้ย จักถือไม่ถือ มันอยู่เฮงกันก็เลยยิงนะ ต้นตกบินมาตกลงยังไม่สมอยอยู่ ยิงซ้ำสองบาทเลย ยังมีตายอยู่ยังไปอยู่ลงไปเบิ่งก่อนพี่นะ ลงมาฮอดแล้ว ว้าแต่เหือแตะเหือแตนลงไป ตัวนึงนะบินมานี่แหละนะขนมันยังยั่งอยู่นะ ขนบักไงนะ บินมาชึ่งอยู่นี่นะ เขายิงซ้ำนะแต่มันไม่โดน มันแล่นมานี่นะมันพอตายซ้ำ โอ้โหเอาไหลบินไปเลย ช่องโตถึงจะบ่ตายจะโตเลย เสียงก็เหาะจักมันโถงไปเลยบอกอยู่ ยิงซ้ำก็คิดว่าถืออยู่พี่น้องแต่มันมันลุน้อยๆลุหวานน้อยๆนะคนมัน คนหาดไปตุย เดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่วังน้ำ ถือเจ็บละนะเอายิง ลูกมันน้อยๆก็เลยมีตายเฮ็ดให้มันบ่ตาย ก็ได้ยินเสียงชัดๆมาอีกนะ เอายิงนะเนี่ยยิงอยู่อันนะ คนฟู คนไม่แต่คนมันนะเหมือน คนฟูน้องเลยเดี๋ยวนะ พออยู่นะพออยู่จากโตเลย มันอยู่มันอยู่เป็นคู่ เอายิงมัน ปลาลายขนาดไม่น้อง ปลากัง แต่บางคนมันหลุด ใหญ่ๆเต็มวังน้ำนะ อ่อนขนาดไปเลย เดี๋ยวนั่งฝึกอยู่ขี้ดินดีจักคำ ยังไม่ได้ได้เพิ่งมากินนะนี่ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักนั่งจังกลับนะ เริ่มล่มไปแล้วพี่น้อง ล่ม ลมพัดมา ลมบักแห้งๆนะ ไม่ได้ยินเลยแหละไม่ได้ยินเสียงสัตว์ลมนะถ้าลมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลาะมือ เดี๋ยว มือหาปลา นี่แหละกินแรงกะ เดี๋ยวมือเบิ่ง อุปกรณ์หาปลา ไปเอา หาคุหาไปเลยไปหาซาเอาปลาถามลกเล็กพอได้กินแรงนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ถือว่า บ่ได้แล้วยิงสองบาทแล้วยังบ่ได้จักโตเลย ไป ถือว่าบ่มานเลยมันขำเลย เฮามาหาขำโพด เฮาท่าเฮามาแต่แต่บ่ายนี่ เจ้าว่าได้ยิงไก่ขวาไก่ป่ามันลงกินน้ำช่วงบ่ายนะ เฮามานั่งนี่ก็เกือบสี่โมง มันลงหมดแล้วพวกสัตว์ใหญ่นะ ยังแต่นกนะลงมาหลัง เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมืดแล้วนะ ไก่ป่าเดี๋ยวนี้ จะมาไปนอนเฉยเลย รักเลยไก่ป่าเดี๋ยวนี้นะรักขนาด เฮาแชทหน่อยนึงบินแล้ว โหดดานและเย็นขนาดไหนล่มแห้งเลยแล้วจะไปล่ม ล่มสำคัญ ว้า กลับมาฮอตบอลแล้วพี่น้องมันนี่ คือได้ยินเสียงฟ้าดังฮือฮือนะ ฝนจะตกนะตอนนี้นะ แต่ว่าน้องชายก็ยังไม่ทันได้มาเลยจากเพิ่นไปทั้งเลยแหละ จากสิได้ไปได้ยังไม่จักนะ คำเติมแล้วล่ะตอนนี้ก็ คือฝนจะตกนะเบิ่งนั่นเลย เสียงฟ้าดังฮือ เมื่อกี้นี้คือฝนจะตกพี่น้องก็เลยพากัน มุ่งอันนี้ มุ่งบอนพักไว้นะ มุ่งโกมรถไว้เลย นี่น้องชายก็มาเลยไปไหนได้
ได้เลย
หมูมาน
ต้องมื้อเช้า
แล้วจ้ะ ไม่ได้กินเสียมีไปหาไล่เลยบัดนี้
เลาะหาปลาพุ่นเลย
หาปูหาปลาไปเลยเนาะก็ได้กินแรง ไป ตอนนี้เราก็มาเอาถ้วยแล้วพี่น้อง หาเยื่องเขตเยื่องกบแถวตะฝั่งนี่แหละโอ้ตัวนั้นผู้เฮา ทำแล้วผู้นะ กบนะ ปลาเชอะจักสิได้ไม่ได้ยังไม่จักเลย จักสิหาวิธีนั่นเลยเอาหางมเอาเอาผาฟันเอาแถวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว กลับมือจังไทยอีกเทื่อนึงเพราะมันมืดพี่น้อง กลับมาฮอตบอลแล้วพี่น้องยางจนขาลอยนะไปไกลเติบ เมื่อยขนาดได้ปลาประมาณครึ่งโลนี่แหละได้หลายพอได้แกงเทื่อนึงพี่น้องงมเอาตามอ่างหินได้แล้วก็ จับเขตน้ำ เด็กปลากะ ปลากังโอ้ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะเฮ็ดแกงชื่อมะโบบนะมะโบบก็มีเลย โอ้ เราจะแกงปลาที่เราหามาพี่น้อง ข้าวแรงแล้วก็จะได้พากันพักผ่อน คือสิไม่ได้ไปหาการเพราะว่าการกับบ่ค่อยพอนะฝนถ้าฝนมันตกมันเบอร์ตองมันจะดังเวลาเราย่าง มีแต่กันไปก็มีแต่หาดักดักตามวังน้ำ มีโอกาสพอกว่านะการใหญ่ กันฝนตกเจอ แจวเลยกันฝนตกนะ ขึ้นมาสองคนรอบนี้แต่ทีมงานนี้ เพิ่นติดภารกิจ คือพานโต้เพิ่นก็ มันมีงานบุญในบ้านเพิ่นเอง มีงานบุญก็เลยเพิ่นไปขึ้นมาแต่มัน อีสองสามวันไปแล้วจะขึ้นมาหลัง เดี๋ยวพอดีนึ่งข้าวสุกแล้วก็ค้างหม้อแกงปลาเลยรอบนี้เอาเข่งมานำพี่น้องเลย นี่ถือเข่งขึ้นมานำรอบนี้บ่ลืมเข่งรอบนี้ ทางนั้นก็ลองมาโบบเชื่อแกงปลานะ แกงตัวโตใหญ่ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันฟดอีกจังหน่อยจังเอา มาโบบลง <coughs> โอ้ หอมห้อยๆเลย นี่แกงปลาใส่มาโบบ ตัวใหญ่ๆเลยเลือกเอาตัวใหญ่เลยแกง อยู่สองคนมานี่ แต่ลมก็เริ่มซาๆได้แล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ลมบักแห้งๆเนอะ เศร้าได้แล้วลม
กินมื้อเช้า
ตัก เชือกกระบือนำพี่น้องเอ้ยมันเป็นวันเหนียวครับเนี่ย เอามามาพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวแรงมานี่
นัวนัว มันเย็นที่โย
เข้มนะมัน
อืม
พอดีแต่บ้านฉัน
หวานพอดี
ผัก น้ำแห้ง
งะน้ำมันบุกฮ้อน
แกงมาโบกินได้ไม่ได้ฮะ
ตุ้ยพักเลยตุ้ยซีด
ขออนุญาตกินข้าวต่อพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเราก็สิได้ปิดคลิปไว้ พี่น้องเอ้ยพักผ่อนนะ พบกันในมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามกันไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง